เอาละครับคุณครับ นี่เป็นคู่สุดท้ายครับ ในชุดทารกเงินล้านของป่าตองไฟท์ไนท์ครับ ถือว่าเป็นมวยที่จะเป็นอนาคตของมวยไทยต่อไปครับ ทั้งคู่เนี่ยอยู่ในพิกัด 101 ปอนด์ครับ ในคู่สุดท้ายคู่ 7 คืนนี้ครับ ของป่าตองไฟท์ไนท์ครับ เอาเลยครับ ทางด้านเพชรอนุพัฒน์นะครับ นี่ถือว่านักมวยที่ซ้อมอยู่ในป่าตองครับ พบกับทางด้านเมืองใต้ Samila ยิมที่มาจากพัทลุงครับ คู่นี้ไม่เคยเจอกันแน่นอนครับ มวยต่างสายต่างศึกต่างถิ่นก็มาเจอกัน เพราะฉะนั้นคู่นี้ตัดสินกันยากหน่อยนะครับ เอาเลยมาดูความพร้อมดีกว่าครับ ทางด้านเพชรอนุพัฒน์ ต่อยมวยรอบบางลามา ได้ที่เท่าไหร่
ได้ที่ 4 ครับ
ได้ที่ 4 นะครับ วันนี้แต่ว่าผ่านกระดูกทางเยอะนะครับ อะไรครับ ได้ที่ 4 ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วนะครับ สำหรับวันนี้เราต่อยในพิกัด 101 ปอนด์นี้ลดเยอะไหม คุมอยู่
คุมอยู่ครับ เยอะอยู่
ก็ตอนนี้ผ่านได้ยัง
ยังครับ
ยังต้องลดอีกนะ ยังมาสัมภาษณ์ก่อนนะครับ เจอกับนักชกจากพัทลุงอย่างทางด้านมนต์ใต้นี้ เคยเห็นเขาชกไหม
ไม่เคย
กลัวไหม
ไม่ครับ
ไม่กลัวนะครับ นี่นักชกจากที่ไหนบ้านเกิดจริง
บ้านเกิดจริงๆ อยู่โคราชครับ
ๆ นักชกจากโคราชครับ ลูกอีสานหลานย่าโมนะครับ ชกมวยไทยมากี่ครั้ง
ประมาณ 12 13 ครับ
ประมาณ 10 กว่าครั้งครับ ถือว่าไม่เยอะนะครับ เพราะว่ามาฝึกมวยที่กับของทางด้านไททันไฟท์ของหนึ่งชัยนะครับ ที่นั่นมีเทรนเนอร์ดีไหม
ดีครับ
มีมวยดังๆ หลายคนนะครับ คิดว่าวันนี้ชนะไหม
ชนะ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
บอกกับพี่น้องชาวโคราชเป็นช่อง 5 ไปถึงอยู่แล้ว
ดูด้วยนะครับ
บอกเขาด้วย บอกพี่น้องชาวโคราชว่า วันนี้
ติดตามเชียร์ด้วยนะครับ
สู้เต็มที่ครับ โอเคครับ นี่จากอายุเท่าไหร่ตอนนี้
13
13 ปีนะครับ ยังเด็กชายอยู่เลยนะครับ เพชรอนุพัฒน์ไททันไฟท์คลับ นักชกจากโคราช แต่มาสอบและมาเรียนอยู่ที่ป่าตองนะครับ เอาเลยครับ มาดูทางด้านซ้ายมือผมครับ นี่มนต์ใต้ Samila ยิมครับ นักชกจากจังหวัดพัทลุง เอาละครับ วันนี้เจอกับนักชกมาจากโคราช แต่ว่ามาอยู่ป่าตอง ถือว่าเขาเป็นเจ้าถิ่น เพราะฟิตซ้อมอยู่ที่ในป่าตองพื้นที่นี้เนี่ย และก็ไปต่อยเวทีนี้ด้วยนะครับ เรามาต่อยครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งแรกครับ
วันนี้ตกมาต้องอย่าตกใจนะ เพราะที่นี่ฝรั่งเกือบพันนะ คิดว่าสู้เขาได้ไหมวันนี้
สู้ได้ครับ
ชกมากี่ครั้งมวยไทย
ประมาณหกเจ็ดครั้ง
โอ้ เอาเลยครับ เขาชกมาเยอะกว่านะ แต่ว่ามวยจากฝั่งพัทลุงฝั่งแดนใต้นี่น่าจะดีกว่าเหมือนกันกระดูกมวยนะครับ การฟิตซ้อมนะครับ วันนี้คิดว่าเจอกับเขาเราจะชนะไหม
ชนะ
ชนะ เอาอะไรชนะเขา
แรง
เรี่ยวแรง เข่าไหม เป็นมวยประเภทไหน
ฝีมือ
ฝีมือ โอ้ ฝีมือ
แข้ง
อ๋อ มีฝีมือ มีแข้ง มีนะ เข่าได้ไหม ได้ทุกอย่าง รู้ตัวกี่วันมาเจอไฟต์นี้มาเจอกับทางด้าน เพชรอนุวัฒน์
2 สัปดาห์
2 สัปดาห์ ก็ซ้อมมาก่อนแล้วก็มาเร่งใน 2 สัปดาห์นี้นะครับ ตอนนี้อายุเท่าไหร่
อายุ 14 ครับ
14 13 โอเค ไม่เป็นไร อายุไม่ห่างกันครับ 13 กับ 4 ครับ ฟอร์มกันที่ก็ถือว่าไม่ห่างกันครับ เพราะว่า 6-7 ครั้งของทางด้านฝั่งเขต 9 คือพัทลุงลงไปถือว่ากระดูกทางนั้นเลยครับ ทางนี้อาจจะ 13 ก็จริงครับ แต่ว่าเป็น 13 ที่อาจจะไม่เก่งเหมือนกับทางฝั่งนู้นนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้คู่ท้ายครับ ชกดีมีราคา และก็อาจมีทิปเยอะเลยครับ หรือว่าอัดฉีดเยอะครับ ถึงฎีกาอีกคู่ครับคู่นี้ครับ